รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ในภาพรวมของจังหวัดสิงห์บุรีปีนี้ก็ คณะทำงานของเราก็ก็ภูมิใจเนาะในสิ่งในสิ่งที่ได้รับการอุดหนุนงบประมาณจาก ผ่านสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนโดยรัฐบาลเราก็ได้ประมาณสามร้อยกว่าครัวเรือน เพื่อให้คุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนที่รอรับการช่วยเหลือนั้นดีขึ้น นะครับ
เรื่องบ้านพอเพียงเนี่ย เป็นเรื่องใหม่ของเรา เราเห็นเพื่อนๆสภาองค์กรชุมชนตำบลข้างเคียงเนี่ยค่ะได้รับการทำนะคะ โดย ขบวนองค์กรชุมชนเนี่ยประสานกับสภาองค์กรชุมชนมาตั้งนานแล้วแต่เรามองว่า งบประมาณเพียง หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทเนี่ย แล้วก็ไม่ให้ค่าแรงก็คิดว่าไม่น่าจะทำได้ ก็ปล่อยทิ้งผ่านมาสองปีเลยค่ะไม่ได้ทำ จนเห็นตำบลอื่นๆเนี่ยทำเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นแล้วก็ประชาชนก็ได้รับประโยชน์เพิ่มขึ้น นะคะแล้วก็เห็นว่ามันน่าจะอาจจะมีประโยชน์เราก็เลยลองทำ ปีที่แล้วได้หนึ่งหลังนะคะ ก็ ครั้งแรกก็ยังไม่ได้อะไรยังไม่ได้ลงพื้นที่ได้แต่ข้อมูลจาก สมาชิกสภาที่ลงไปสำรวจข้อมูลแล้วก็เอาข้อมูลมาให้เรา แต่พอได้ลงไปตรวจดูแล้วเนี่ย ปรากฏว่า เป็นเป็นบ้านเราก็คิดว่าทำไม่ได้อยู่ดีอ่ะ หนึ่งหมื่นแปดพันเนี่ยเป็นแคร่ที่รื้อออกมาแล้วอ่ะก็ไม่สามารถซ่อมได้ แต่เจ้าของบ้านอ่ะมีความตั้งใจแล้วก็ อยากได้อันนี้นะคะก็เลยเขาบอกว่าเขาทำได้เขาจะสร้างบ้าน เป็นรูปร่างบ้าน ซึ่งบ้านนี้อยู่กัน สามคนพ่อแม่ลูกแล้วแม่เนี่ยท้องแก่ค่ะ หลังจากเสร็จบ้านเนี่ยพอพอไปตรวจรับอะค่ะ มันเป็นบ้านอะถึงจะไม่สมบูรณ์หน้าต่างก็ยังไม่ครบ ประตูก็ยังไม่ครบแต่ว่าคนได้อยู่สามชีวิตที่อยู่แบบในที่ที่ปลอดภัยนะคะ แล้วหลังจากตรวจรับบ้านแล้วเนี่ยฝนตกหนัก ทำให้เราเกิดความภาคภูมิใจมากเลยที่บ้านหลังนี้เสร็จแล้วก็ทั้งสามชีวิตได้อยู่ปลอดภัยค่ะ ความภาคภูมิใจอันนั้นน่ะหลังจากนั้นน่ะผู้หญิงท้องแก่คนนี้ก็คลอดมาแล้วก็กลายเป็นสี่ชีวิตที่อยู่ในในหลังเล็กๆ จำนวนเงินหมื่นแปดเนี่ย ทำให้เขาแบบหลบฟ้าหลบฝนได้เราก็เลยภูมิจากตัวอย่างบ้านที่เราทำสำเร็จหนึ่งหลังอะค่ะ ก็เลยมีคนมองเห็นว่าเฮ้ยมันทำได้จริงก็เลยส่งข้อมูลมาอีกเยอะมากปีนี้เราเลยได้ถึงแปดหลังที่จริงได้เก้าแต่ว่าเนื่องจากมีความผิดพลาดบางอย่างที่เรานำเสนอเลยทำให้ให้ตกหล่นไปหนึ่งหลัง นะคะแต่เราก็ยังภูมิใจเพราะปีนี้ก็จะมีบ้านที่เป็น เด่นที่สุดของเราอีกหลังเหมือนกัน ก็คือรื้อไม่ได้ <laughs> รื้อแล้วไม่สามารถซ่อมได้นะคะ ก็เดี๋ยวจะพาไปติดตามว่า ทำไมถึง ซ่อมไม่ได้ต้องสร้างนะคะ และจะให้เกิดความภาคภูมิใจพร้อมๆกันอีกปีหนึ่งนะคะอนาคตเนี่ยอยากเห็น ชุมชนนะคะช่วยกันเองช่องทางอื่นๆ แต่ขอให้ได้มาพูดคุยกัน แล้วก็หาแนวทางร่วมกัน ก็จะรอความหวังแต่ข้างในชุมชนเพียงอย่างเดียว แต่เพียงแต่ขอให้มีตัวกลางที่คอยประสานให้เขาแล้วก็ให้โอกาสเขาด้วยอะค่ะ
ขอบคุณผู้ใหญ่อ้อยมาช่วยผมถ้าไม่ผู้ใหญ่อ้อยผมก็ ก็อยู่ไม่ได้ครับ ขอบคุณผู้ใหญ่อ้อยกับกำนันทัดโพดีขอบคุณมากขอบคุณก็ทุกท่านที่มาช่วยดูแลผมด้วยครับ
อ๋อเมื่อก่อนมันก็ลำบากที่พอฝนมันรั่วหลังคา เพราะว่านอนทีเวลาฝนตกกระมังไม่รู้กี่กระมังหม้อมือ <laughs> บางทีลูกมาเตะเลยตอนนี้ดีจังเลยพระคุณเอ้ย
หลังคารั่วเงี้ยเราไม่มีเงินนะครับ มันก็ยังช่วย เราได้เยอะ ก็อยากให้ช่วยเยอะๆครับก็ช่วยบอก น้องๆน้องๆใครคนรู้จักก็บอกบอกครับ ขอบคุณขอบคุณทางจังหวัดแล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ที่นำโครงการเข้ามา